เราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งก่อน
อืม
หลักๆก็คือว่าต้องการทำให้
อืม
กระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ภาคการท่องเที่ยวซึ่งซบเซา
อืม อืม
จากตัวเลขนักท่องเที่ยวที่มาลดลงและหนักขึ้นมาอีกก็คือมันเป็น
อืม
low season ซึ่งก็เป็นวาระที่
อืม อืม
นักท่องเที่ยวน้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจึงตั้งใจทำให้เฟสของการท่องเที่ยวนี้
อืม อืม
มันเติมเข้ามาในช่วง low season ก็คือ 1 กรกฎาคมไปจนถึง
อืม
31 ตุลาคมซึ่งจะเป็นช่วง
อืม
low season ก็คือช่วงฝนตก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมีหลักคิดแค่ 2 หลัก
อืม
ก็คือเที่ยวตามเมือง ถ้าเมืองหลัก ได้ลดแค่ได้รัฐช่วยแค่ 40% ไม่เกิน 3,000บาทแต่ถ้าเป็นเมืองรองจะได้
แต่ถ้าเป็นเมืองรอง
50%
ก็คือได้
แต่ก็ไม่เกิน 3,000 บาทเหมือนกัน
อืม
นะฮะตัวเลข 3,000 บาทเพราะว่าถ้าเดี๋ยวตัวเลขเยอะ มันก็จะทำให้เขาก็ up ราคาไง up ราคาเพื่อจะเอากินส่วนต่างแต่ถ้าเกิด
ใช่ ใช่
ไม่เกิน 3,000 เนี่ยเขา มันก็จะมีเพดานของการ up ราคาของ ร้านค้าและโรงแรม
หรืออาจจะอยู่ในตัวเลขเดิมก็ได้เพราะว่ายังไงรัฐก็จ่ายคืนคุณอยู่ดี
ใช่ทีนี้ถ้าเป็นเมืองหลักเมืองรองก็รู้แล้วนะฮะเมืองรองเนี่ยได้
อืม
50% เมืองหลักเนี่ยรัฐช่วย
อืม
40% แต่ถ้าเป็นวันล่ะถ้าเป็นวันนะฮะวันธรรมดา
อืม อืม อืม
ช่วย 50% นะฮะ
อืม
และถ้าเกิดเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์เนี่ยจะช่วยแค่
อืม อืม
40%
อืม
เพราะฉะนั้นท่านก็มีสิทธิ์เหล่านั้นมีแค่
อืม
500,000 คืน
อืม
คนหนึ่งเนี่ยได้ 5 คืนนะฮะ
อืม
ได้เมืองหลัก 3 คืนได้เมืองรอง 2 คืนถ้า 5 คืนนั้นท่านจะไม่หมดมันก็จะไปสู่ที่คนอื่นๆเพราะนั้น
อืม
ก็ ไม่ต้องไปจองเล่นฮะจองก็ต้องไปจริงอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าจองสมมุติว่าท่านจอง
อืม
5 คืนเนี่ยก็แปลว่าสิทธิ์นั้นก็คือใช้ไปแล้ว5สิทธิ์
อืม
เต็มสิทธิ์ของท่าน
อืม
ถ้าสมมุติทุกคนใช้5สิทธิ์ก็จะมีแค่แสนคนที่จะได้แต่เอาละเราไม่มีวันหยุดขนาดนั้นหรอกแล้วก็อาจจะเงินก็ไม่ขนาดนั้นแม้ว่ารัฐจะช่วย
อืม อืม
3,000 บาทเนาะหรือไม่เกิน 40-50% เนี่ยยังไงก็ตามมันก็จะน่าจะ cover คน สำหรับคนที่อยากเที่ยวหรือมีเวลาว่างวันหยุดหรือมีกำลังทรัพย์เนี่ยก็จะอยู่ที่น่าจะสักแสนสองแสนคน
อืม อืม
ก็ครอบคลุมกับ 500,000 สิทธิ์ที่มี
อืม
นะครับนี่ก็คือ ลงทะเบียนเมื่อไหร่
นี่ไง ลงทะเบียนของผู้ประกอบการอะวันนี้แต่ลงทะเบียนของชาวบ้านอะวันที่1
ครับ 1 กรกฎาคมนะฮะ
8 โมงเช้า
8 โมงเช้าเนาะ
8 โมงเช้าวันที่1กรกฎาคม
ในแอป Amazing Thailand
ใช่ปะหรือว่าทางรัฐ
ใช่แอป Amazing Thailand
ทำไมไม่ลงในทางรัฐไม่เข้าใจ
เขาทำไม่ทันมั้ง เพราะว่ามันททท.มันเป็นรัฐวิสาหกิจไง ก็
อืม
อาจจะทำไม่ทันหรืออะไรก็แล้วแต่เอาละไม่ยากอะไร
ก็คือ ก็คือรัฐต้องไปอิงกับททท
ใช่ใช่จริงๆจริงๆตัวเลขมันหมายถึงว่าททท.ต้องเอาเข้าบอร์ดเนี่ย26 นี้ก่อนแต่ว่าจริงๆก็1เนี่ยไม่เกินนี้แน่ๆเพราะว่าระบบทุกอย่างวางไว้หมดแล้ว
อืม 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 อืม
1ลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไปท่านจะได้5สิทธิ์
อืม อืม
นะครับแล้วก็4 กรกฎาคม3วันถัดมา
อืม
ท่านสามารถไปใช้สิทธิ์ได้เลย
อืม
คือพูดง่ายๆว่าวันที่1ปุ๊บท่านได้สิทธิ์ปุ๊บท่านจองเลย
อืม
จองปุ๊บ ไม่รู้เงื่อนไขเนาะ detail จ่ายเงินเลยหรือไม่วันที่4เข้าพักได้เลย
อืม อืม
นะครับก็จะมีคูปองด้วยคูปองดิจิตอล500
ครับ
บาทสำหรับซื้อร้านซื้อของฝากในรัศมี100 กิโลเมตรนะครับตาม
ครับ
location ตาม GPS ซึ่ง
อืม
ทั้งหมดนี้ไม่ได้ยากอะไรเราคนที่เคยใช้เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยคุ้นเคยอยู่ละ
สงสัยเราจะได้เที่ยวไทยแน่นอนเลยครับปีเนี้ย ลงทะเบียนกันนะทีมงานอะไรเงี้ยเผื่อแบบไป outing ผ่าน โครงการ
โอ้โหเนี่ย5คนได้25วันเลย
เออ <chuckles> พี่จะเบียดนอน5คน ในคืนละวันโรงแรมเขาจะด่าแม่ให้นะ
นี่ก็คือส่วนหนึ่งของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะ
<chuckles> อืม
1,700 กว่าล้านบาทในงบ
อืม
10,000 บาทที่จะเรื่องลงทุนเรื่องการท่องเที่ยวของรัฐบาล
อืม
ในงบ 10,000 ล้านบาทและใน 1 ล้านบาทก็จะเป็นก้อนหนึ่งใน 110,000 ล้านบาทของงบกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม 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 หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกวันไหนไม่รู้ครับไปถามศาลรัฐธรรมนูญครับถามผมไม่ได้ครับเพราะว่าพวกผมไม่สนับสนุนนิติสงครามครับ
ครับ ครับจริงๆมันไม่ควรจะมีลักษณะแบบนี้นะฮะคนที่มาจากการเลือกตั้งของคนทั้งประเทศมาจากการสภาคัดเลือกเกินกึ่งหนึ่งแล้วก็ตามเนี่ยโดนศาลรัฐธรรมนูญ9คนหยุดปฏิบัติหน้าที่
ครับ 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 ครับ
บ้าหรือเปล่า
ปัญญาอ่อนครับ
ครับมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะอำนาจมันควรจะสมดุลกันและ balance กันไม่ใช่อำนาจที่ตุลาการธิปไตยอำนาจเป็นใหญ่ที่ตุลาการเพียง9คนซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งด้วย
ครับ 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 ครับ
นะฮะ
มี
แล้ว
อ่ามี
ก็อันนี้ก็ไม่สนับสนุนนะฮะนี่ตอบคำถามผู้ชมไปด้วย
มีชาวบ้านถามเรื่องฮั้วสวเงียบจังเลยทำไมสื่อพูดถึงน้อย
หัวสวเงียบจังเลยทำไมเพราะว่าล็อต7มันไปถึงกกต.เรียกทราบข้อกล่าวหา
อืม
ล็อต7และบางส่วนของล็อต6 5เขาขอเลื่อนการให้ปากคำเพราะฉะนั้นแล้วกระบวนการตรงนี้ต้องรอ
อืม อืม อืม
ขั้นต่อไปเนี่ยเข้าใจว่าไม่มีล็อต8แล้วนะ
อืม
หรือถ้ามีก็อีกหน่อยนึงเนี่ย
อืมอืม
ขั้นต่อไปก็คือกกต.ก็จะชี้มูลละชี้มูลแล้วก็ส่งฟ้องไปที่ศาลคราวนั้นแหละ
อืม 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 อืม
เข้าใจว่าจะอยู่ปฏิบัติหน้าที่เนาะ
อืม
น่าจะเป็นแบบบังคับเลย
อืมเนี่ย
เดี๋ยวดูศาลฎีกา
มีชาวบ้านมาเม้นเรื่องเงินหมื่นพ่อตาแม่ยายผมใช้เงินหมื่นเปิดเขียงหมูครับจากเดิมเป็นแค่ผู้เลี้ยงหมู ตอนนี้ ก็ยังขายอยู่ด้วยคือจากเดิมเนี่ยเลี้ยงหมูแต่พอได้เงินเดือนมาก็เปิดเขียงหมูอยู่หน้าฟาร์มหมูตัวเอง
แต่เลี้ยงหมูก็ต้องมีทุนทรัพย์อยู่พอสมควร
ก็ใช่ไงแต่ว่า แหมมัน
ก็ขยายต่อยอด
ก็ขยายต่อยอด
ครับ
มันก็ได้ต่อยอดเพิ่มขึ้นไปอะไรเงี้ย
อ่ะเข้าเรื่อง
ครับ
ม็อบ
ม็อบ